สวัสดีค่ะ มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะ เพลงพิเศษของเราเพลงอะไรคะ
ดีลไหมดีลมัชค่ะ
เดี๋ยวก็จะมาเป็น feel น่ารักน่ารักนี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็จะมาคอยหยอดคอยเติมความหวานคือนี่ ก็มาจีบนะนี่เราก็จะมีนี่น้องสาวเรานะ
น้องสาวตัวป่วนนะคะทุกคน
อันนี้เล่นไปเลยเล่นเป็นน้อง
น้องสาว
พยายามกีดกันไม่ให้สองคนนี้ชอบกันนะคะ
วันนี้คุณไผ่เขามาเต็มที่นะเขาบอกเขาไม่มั่นใจไม่มั่นใจแต่ว่าท่าเต้นเขาเนี่ยแรงกว่าเพื่อนเลย
เมื่อเช้าพี่ไผ่แบบมีพลังมากค่ะทุกคนรู้สึกว่าไปกินอะไรมาไม่รู้นะคะ ดีดมาก
ต้องรอก็เนี่ยค่ะ
ของหวาน
<laughs> ของหวานสนใจไหมคะ
แต่เช้าเลยเหรอ
คุณไผ่พงศธรจะ request ตลอดเวลาถ่าย MV ถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามค่ะนี่ไม่ได้กินด้วยนะคะตอนนี้น้ำลายเต็มปาก
มันง่วงครับ มันง่วงครับ
ใช่
อันนี้นิ้วโป้งผมขึ้น <laughs> แล้วมันต้องยกอะไรอะ I love you ใช่ไหมนิ้วก้อยไม่ขึ้น
ใช่ เราจะรอดไหมวันนี้
ผมได้แล้วเต้นอ่ะแต่ว่าผมลืมเนื้อร้องแล้วผมก็ไปท่องเนื้อร้องแล้วผมก็ลืมเต้น <laughs> ไม่พร้อมกันเลย มันยากมากเลยครับยากมากเลย ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ทำแบบนี้แต่ก็สนุกดีครับสนุกดี
คือแบบเด็กมากเลยอ่ะเด็กๆอ่ะ
ไม่ร้องมันก็ยังจะได้มองหน้ากันได้
เด็กๆอนุบาล
ก็ได้อยู่ค่ะ
เป็นไงพี่ๆเขาเต้นกันกดดันไหม
สนุกมากค่ะกดดันด้วยค่ะ
ร้องด้วยเต้นด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันป้าเดี๋ยวเราได้เวลาเข้าฉากกันต่อแล้วค่ะเจอกันค่ะ
รักกันเลยก็ดีดีไหมดีชัดดีชัดดัชชีดี very much ส่งดัชชีให้กันและกัน ดีชัดชัดทุกวันไม่แปรเปลี่ยน รักกันเลยก็ดิวดิวไหมดิว much ดัชมิลอยากดิวก็เพียงแค่เธอ so much ส่งดัชมิลให้เธอทุกวัน ดิวหัวใจของฉันเป็นของเธอนานๆส่งดัชมิลให้เธอทุกวัน